บาทเนาะที่ตลาดนะ แต่ของเขาก็ปรับราคาขึ้นเยอะ แพงทุกอย่างนั่นแหละ ทุกชิ้นนั่นแหละ พวกชูรสพวกอะไรขึ้นหมด คนละครึ่งนี่ฟันเลยนะเนี่ย แม่ค้าเนี่ย แม่ค้าขายของเบ็ดเตล็ดอะแม่ค้าขายของชำเนาะ แม่ค้าอัปเดตราคาขึ้นเยอะเลยค่ะ ใช่ยายไก่รู้ แล้วก็ขายของเป็นร้อยๆชิ้นน่ะ วันหนึ่งจะอยู่ไหม100ชิ้นน่ะ ร้านใหญ่ด้วย กำไรเพียบ เราอยากมีร้านแบบนั้นจังเนาะเราไม่มีเนาะ ขายของแบบนั้นเราชอบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทั้ง 21 เลิฟค่ะ ยายไก่ก็ได้จะได้เวลาลงแล้ว เกินมา วันนี้ไลฟ์เกินนะ เกินมาไม่เป็นไรเนาะขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยกมือเด้อค่ะ ยกมือ ขอให้มีความสุขนะคะ คุณชูใจ คุณยายจ๋าหัวใจกดกอดมานะคะ คุณยายจ๋าหัวใจกดกอดคุณยายจ๋าเขาไม่ได้ไลฟ์สดนะแต่ยายไก่ก็ไปดูหลังบ้านให้นะคะ คุณยายจ๋า ยายไก่ก็จะแวะไปดูหลังบ้านให้ค่ะ ไปดูคลิปยาวเนาะคลิป15 นาทีอะไรเนี่ย ไปดูจนจบไลฟ์นั่นแหละ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นเนาะเขาจะเขียนว่าปิดเนาะ ถ้าไปดูคลิปให้เพื่อนๆนะต้องดูจนแบบมันปิดเลยเนาะเขาจะได้สตังค์เนาะ ถ้ามันเด้งขึ้นยังไม่จบเราก็กดเข้าไปใหม่อีกนะ ยายไก่น่ะ ถ้ามันเด้งขึ้นมาน่ะ เราก็ต้องกดเข้าไปใหม่อีกนะ ถ้าดูคลิปให้เพื่อนน่ะยายไก่ทำแบบนั้นทำไม่ได้เนาะ ต้องดูให้ปิดเลย ต้องดูให้จบอย่างเงี้ย จนจบคือมีเวลาบอกเลยอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็จะได้เงินกันเนาะถึงมันจะเป็นเงินน้อยนิดก็ เราก็ทำแบบถูกต้องเนาะ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ยายจ๋า FC หมาแมวสวัสดีนะคะ ขอบคุณยายจ๋านะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทั้ง 21 เลิฟค่ะ ขอบคุณคุณหนุ่มนะคะ คุณยายอิงออนนงนาถขอขอบคุณนะคะ พี่สาวยายอิงออนเป็นพี่สาวนะพี่คำก็เป็นพี่สาวเนาะ ยายไก่ไม่มีพี่สาวกับเขาเราก็เลยอยากมีพี่สาว คุณชูใจเพิ่นเป็นน้อง เพิ่นเป็นน้องสาวหล่า ยายไก่ไม่มีพี่กับเขาหรอก ไปหากินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะจ้า ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทั้ง21 love นะคะวันนี้ยายไก่จะทำไฮไลท์สักหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้ไฮไลท์นะเป็นไฮไลท์5 นาทีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้เขาทำให้เป็นไฮไลท์5 นาทีของเราแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะขอบคุณคุณหนุ่มนะคะที่มาให้กำลังใจนงนาทค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้ยายไก่ก็จะหมักหนังไก่ก่อนนะถ้าเกิดว่าลงไลฟ์เสร็จเนี่ยยายไก่ก็จะหมักหนังไก่วันนี้ทำหนังไก่มาเอาหนังไก่มาไว้ทอดนะ จะหมักเครื่องไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็จะทอดหนังไก่เนาะลูกค้าก็ทวงมาอีกแล้วเมื่อไหร่จะทอดหนังไก่ให้ราคาอะไรเงี้ย ยายไก่ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะอะไรเงี้ย ขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทั้ง22 love นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาให้กำลังใจน้องนาฏค่ะ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายนะคะขอบคุณทั้ง22 love ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องนาฏ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย